อ่าใครเป็นนาคเอกล่ะเวลานั้นนะ
มึงไม่ดูมือกูเลยอ่ะ
อ่ะนั่งนั่งไหน เออ ไปใช้เตรียมไว้ เดี๋ยวเรียนเชิญนาคตัวแทนนาคหนึ่งท่านก่อนจุดเทียนจุดธูปมาลูกชายคนไหนก็ได้ที่เป็นนาคเอกอะหนูลุกมา
โน้ตไปโน้ตไปจุด
นาคเอกจุดอ่ะช่างภาพจับดู จุดเทียนก่อนนะจุดเทียนแล้วก็จุดธูป เอาไปจุดให้ติดใช่ไหมเอานาคนั่งลง นะครับทุกคนพนมมือขึ้นก่อนนะที่นั่งอยู่พนมมือขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้นาคกราบลงไปสามครั้งพร้อมๆกันก่อนนะเตรียมตัวกราบนะ กราบหนึ่งกราบลงไปพร้อมๆกัน กราบสอง กราบสาม
แบมือแบมือด้วยแบมือด้วย
กราบแบมือนะ แล้วก็ตั้งนะโมพร้อมกันอ่ะสามจบ ดังๆ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใด ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน ต่อบิดามารดา ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย หากข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน ทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี ทั้งเจตนาก็ดี ทั้งไม่เจตนาก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ทั้งลับหลังก็ดี หากข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย โปรดจง อโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้า เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ ในเพศบรรพชิต ของข้าพเจ้า ด้วยเทอญ หากท่านทั้งหลาย อโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลาย จงกล่าวคำว่า สาธุ พร้อมๆกันด้วยเทอญ
สาธุ
ครับทุกคนก็ให้อโหสิกรรมนะครับเดี๋ยวมอบพานทีละพานอ่ะเธอก่อน เธอหยบมานี่สิเดี๋ยวขยับไปอ่ะเดี๋ยวส่งนาจี๊ดรับ เธอนั่งลงธรรมดาไม่ต้องชันเข่าเธอนั่งธรรมดารับแล้วกราบลงไปสามครั้งก่อนนะ กราบลงไปสามครั้ง นะครับแล้วก็เดี๋ยวล้างเท้าเลย กราบแบมือเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเธอเธอเธอล้างเท้าเลยล้างเท้าเลย เพราะว่าสองสองนาคนะเอาอยู่นะ
หน่อยเดียวหน่อยเดียวลูกหน่อยเดียว
นิดเดียวล้างเท้าล้างหรือยัง
เอามือลูบลูก
ล้างแล้วก็รับพานรับพานจากจากจากนาทีมาก่อน อ่ะเธอคนที่สองเข้าไป แล้วเดี๋ยวค่อยค่อยมากอดกันที่หลังแล้วกันนะเพราะว่านาคสององค์ เธอก็มอบให้นักครอบเลยเธอมอบให้นักครอบเลย เธอกราบสามครั้ง นะล้างเท้าพี่พี่เธอกราบกราบสามครั้งกราบไป มาช่วยถือขันน้ำอันนี้ อ่ะเธอล้างนะล้างเท้า
หน่อยเดียวก็พอลูกแล้วเอามือลูบ
ส่งเนี่ยส่งเนี่ย เออจะได้ขยับไปนะ เออเอาขันมาให้ตาเล็กเอาขันมาให้ตาเล็กเดี๋ยวขยับไป เออเพราะว่าสองหน้า
รับรับพาน
รับพานไปเออ อ่ะพนมมือไว้นะครอบพนมมือไว้หลานกราบอาส่งพานให้นะครอบนะอ่ะแล้วกราบสามครั้งก็กราบแบมือนี่แหละนะ เราจะให้ล้างเท้าไปเลยว่านาคสองนาคด้วยกันนะก็จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็เดี๋ยวช่างภาพมีเดี๋ยวให้ตอนกอดกันเดี๋ยวมากอดทีละลายแล้วก็ให้พร
ไม่โทษ
เสร็จแล้วรับพานเอาพานส่งคืนนะครอบ
<laughs> ง่ายได้
ขยับไป
แยกไป
ขยับไปนะเด็กๆตั้งใจนะ นะครับช้าๆจะได้ภาพสวยๆแล้วก็เดี๋ยว ตอนกอดกันเดี๋ยวค่อยไหว้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการขอขมาลาโทษขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันก็หนักจะได้เป็นเบาเบาก็หายไป เพราะว่าเราเคยอัปมาทพลาดพลั้งเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีบางครั้งเราก็คิดในสิ่งที่ มันไม่ถูกไม่ต้องแต่นี้เวลาเราไปบวชแล้วเนี่ยบางทีมันเป็น เครื่องกีดขวางแห่งการบรรลุธรรม บางทีเราจะได้สิ่งดีๆในตอนบวชมันก็จะมีพวกมารพวกกิเลสเนี่ยไปผจญเรา ดังนั้นก็ให้มีการขอขมากันตามประเพณี ที่ยึดถือปฏิบัติกันมานะครับ การมอบพานก็จะเป็นพานดอกไม้ธูปเทียนแพเป็นการขอขมาลาโทษกัน ในการที่จะไหว้ญาติผู้ใหญ่ก็ยึด พานดอกไม้ธูปเทียนแพเนี่ยเป็นหลักเป็นการขอขมานะครับ ล้างเท้าไปเรื่อยๆก็จะเห็นเท้าเนี่ยนะของปู่ย่าตายายซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเราสายโลหิตเรานี่แหละเราก็คือลูกหลานที่จะต้อง สืบทอดต่อไป สืบทอดวงตระกูลต่อไปนะ นะครับ ก็เป็นครั้งเดียวในชีวิตนะที่เราได้บวชทดแทนคุณแบบนี้มันสำคัญครั้งแรก ก็ต้องตั้งใจนะต้องตั้งใจ เอาเสร็จแล้วมานี่เสร็จแล้วครบแล้วเธอมานี่เธอมานี่ เอาละ เดี๋ยวช่างภาพไปไหนช่างภาพเดี๋ยวช่างภาพเก็บอันนี้อันนี้ไว้บนบนบนนี้เหมือนเดิม อ่าช่างภาพไปไหนอ่ะมาอ่าเข้าไปหานาจีด เข้าไปใกล้ๆหานาจีดเอาไปกอดนาจีดแล้วนาจีดให้ศีลให้พรหลานไป เอาช่างภาพกอดหันหน้ามาที่หากล้องให้ศีลให้พรลูกหลานที่นาจีด มันบวชให้แล้วเนี่ยนะเมียก็ครบ บวชได้ก็ ก็ทำเอากอดกอดยายครอบไล่ไปเออยายครอบแต่เนี่ยเห็นไหม ก็อยู่กับยายเลี้ยงดูกันมาทดแทนคุณกัน นี่ตาเจ๊กนะก็เป็นบรรพบุรุษอีกคนนึงอ่ะเชื้อสายโลหิตเรา เราก็ต้องปฏิบัติแนวของท่านนะให้ดีเหมือนท่านให้ ดำเนินชีวิตเหมือนนจุกเนี่ยร่ำรวย แข็งแรงเออรับศีลรับพรกอดกอดไปเข้าไปใกล้ๆอ่ะกอดหันหน้ามาหาตาอ่ะตาจิตให้พรหลานหน่อยที่เนี่ย อืมได้บวชมีอาการครบสามสิบสองประการเก๋กอดลูกกอดหลานหน่อยเออ
กอดให้แน่นๆยังไม่ให้พอลูกเลย
ก็โชคดีนะปู่ย่าตายายยังอยู่กันครบ เนี่ยเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะหยิบผมเลยพี่เท่าเดี๋ยวเราเอาเก้าอี้มาตั้งตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวให้เขาลุกทีละคู่ละคู่มันจะไวขึ้น สวยแล้วหนู เอาใบบัวใส่ขันน่ะใบบัวอยู่ตรงไหนเอ่ย ใบบัวมันใหญ่ไง นี่นี่ นั่นน่ะที่พี่เท่านั่นผมตั้งไว้ทั้งตัวนึง แล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปเทใส่ที่ล้างที่จะอาบน้ำนาคเลย ใส่ไปในขันเลยพี่อันนี้เดี๋ยวน้ำไปเทใส่โน่นที่อาบน้ำนาค ใช่สองใบ